วันนี้อาจารย์ทีน่าจะมาแชร์เรื่องคัมภีร์ Mahasattalek นะคะคัมภีร์ Mahasattalek ก็คือเลข 7 ตัว 4 ฐาน รูปภาพนี้เราเอามาจาก Google นอกจากจะเป็นเลข 7 ตัว 4 ฐานแบบนี้แล้วเนี่ย ก็จะมีมหาทักษะที่อยู่ด้านข้างนะคะความยากของคัมภีร์ Mahasattalek ก็คือ การจำเรือนทั้ง 21 เรือนยังไม่พอ ถ้าผลลัพธ์ด้านล่างเนี่ย เราก็ต้องจำตัวเลขอีกเอาทักษะมาประยุกต์บริวารอายุเดชสี หมายความว่าอย่างไร ข้อดีก็คือถ้าเราเชี่ยวชาญในศาสตร์นี้เราก็สามารถที่จะทำนายแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นได้ ถามว่าอาจารย์เองเคยใช้ทำนายไหม บ่อยค่ะ ช่วยเหลือไปหลายท่านและการทำนายเกี่ยวกับอนาคตต่างๆก็เอามาฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะติดตามศาสตร์ต่อไปกันค่ะ